เมื่อกี้เราเมาส์มอยกันตอนซ้อมไปสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าตอนนี้เราจะมาเจาะกันแบบเต็มๆเลยนะครับ
ใช่
กับ Fat the Musical ในคราวนี้นะครับ ก็แนะนำตัวอีกทีนึงนะครับ นี่คือผู้กำกับของเราพี่เอสคมกิจนั่นเอง บูก็ยังอยู่กับเราอยู่นะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เป็นผู้อำนวยการสร้างเลยอ่ะโอ้ยยิ่งใหญ่มาก
โอ้โห ยิ่งใหญ่มากนะฮะ
ถ้าเป็นเมืองนอกนี่สตีเวนสปิลเบิร์กนะ
ช่วงน้ำลายแตกฟอง
สวัสดีพี่จ่องด้วยนะครับสวัสดีนะครับ
โอ้โห สวัสดีครับ
อีกรอบหนึ่งนะครับ
เรื่องย่อของรัก ห้าหกเศร้า Fat the Musical
เป็นเรื่องของเอ่อคนเล่นนี่คือคุณจ๋าคุณโย่งนะครับ เอ่อเรื่องชื่อเล็กกับจอยเขาเป็นสามีภรรยากันเขาแต่งงานกันมาตั้งแต่เรียนจบอะครับ
อืม
ชีวิตก็ดำเนินมาอย่างราบรื่น
อืม
อืม
อยู่มาวันหนึ่งทางคุณจอยเนี่ยมีคำถามในใจว่าเอ๊ะชีวิตเรามันโอเคไหมเพราะว่าทางฝ่ายชายคุณเล็กเนี่ยเขาเป็นคนเป็นศิลปิน
โอ้ เรื่อยๆใช่ไหม
ไม่ทำมาหากิน
Artist Artist
เออ
ไม่มาหากิน
เออ
ทำตามความฝัน
อืม อืม
แล้วก็คุณจอยมีคำถามว่าเอ๊ะชีวิตอย่างนี้มันดีเหรอ
อืม
จนวันหนึ่งเขากลับไปที่งานคืนสู่เหย้าเจอเพื่อนๆหลายๆคนเลย เพื่อนๆแต่ละคนเนี่ยมีบู้ด้วยบู้เกตซึ่งเป็นเจ้าพ่อไอที
เออ อือหือ
มีเสี่ยหมีแสดงโดยคุณบอยตรัยเนี่ย
อ่ะคุณบอย
พี่บอยไตร
เล่น
ตรัย
เออ
เป็นเสี่ยหมีซึ่งรวยมาก
โอ้โห
เป็นเจ้าของลานมันขนาดยักษ์เห็นได้จากดวงจันทร์
ไม่แล้วคราวนี้เขาเขาเล่นละครเวทีครั้งแรกด้วยใช่ไหมพี่บอยไตร
ใช่ครับเขาขึ้นเป็นเขาเขาขึ้นไปอำลาตำแหน่ง
อ่า
ดาวดาวคณะ
เออ
แล้วเขาเป็นลมไป
ครับ
เป็นลมไปเขาก็ย้อนกลับ เขาเลยย้อนกลับไปในอดีตตื่นขึ้นมาเนี่ยเขาเขากลายเป็นเด็กปีหนึ่ง
อ๋อ
อ๋อ
กลับไปอยู่ในช่วงเวลาที่ยังไม่ได้เลือกแฟน
ก็
ใช่ไม่ได้เลือก
เรื่องราวทุกอย่างก็พลิกผัน
พลิกผัน
เป็นครั้งแรกใช่ไหมครับ ที่ทางแบบว่าค่ายแฟตเองก็มี musical เป็นของตัวเองด้วยทำไมอยู่ถึงจับเป็น musical เรื่องนี้ขึ้นมา
เออ มีแรงบันดาลใจมาจากอะไรพี่จ๋อง
อิจฉาครับ เห็นเขาทำแล้วอยากทำบ้างครับคือเห็นสภาพแวดล้อมตอนนี้แบบละครเวทีเป็นที่นิยมเหลือเกิน
อืม
แล้วเราก็พบว่า ไป ยืนยืนดูแล้วอยากทำบ้างอะอันอันดีๆเขามีแล้วอะครับ
เออ เออ เราไปอีกย่านหนึ่ง
อันอันอันแปลกๆมันยังไม่ค่อยมีครับ
เอาแบบแปลก
เราคิดว่าเราเป็นพวกไม่มีความรู้เรื่องเรื่องละครเวทีฮะถ้าเราเป็นพวกคนไม่มีความรู้ทำเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรบ้างฮะ
ๆครับ อืม
เออ
คือคือถ้าเราไม่รู้ว่าถูกคืออะไรเราก็ไม่น่าจะทำผิดถูกไหมฮะ ดังนั้นละครเรื่องนี้น่าจะ
เออ
น่าจะสนุกดีครับ คิดแบบนั้นฮะ
ใช่ ดูจากจาก cast แล้วนะฮะ แล้วก็ผู้กำกับแล้ว เออ ไม่เหมือนแน่นอน
เออ
เอาวิธีวิธีเลือกก็ง่ายๆครับ ก็หาผู้กำกับที่ไม่เคยทำฮะผมโทรไปหา เอส เอส เคยทำละครเวทีเปล่าวะ เคยพี่ เฮ้ยเอ้ยงั้นเราวางหูเลยได้ไหมเฮ้ยพี่เดี๋ยวได้คุยกันก่อนโอเคทำตอนไหนอ๋อทำตอนเรียนโอ้ยไม่นับไม่นับทำเป็นอาชีพเคยทำไหมไม่เคยพี่เอสทำละครด้วยกัน
นี
เอ่ อ
ตอนพี่พี่สองชวนแล้วแล้วเราเราตอบตกลงเลยไหมฮะ หรือว่าไง
ผมลังเลผมไม่เคยทำไง
คือเล่นเล่นตัวนิดนึง
กลัวกลัวว่าจะมันจะเละไม่ได้เล่นตัวคือแบบพี่ผมไม่เคยทำ
ผมผมตอนแรกผมคิดอย่างนั้นผมคิดอย่างนั้นเหมือนกันนะ
เสียบบังเสียบบัง
ไม่ต้องปฏิเสธก่อนเดี๋ยวเรียกเรียกเงินนิดนึง
อ๋อผมว่าผมว่าแล้ว
ทำไมก้มหน้าล่ะพี่เอส
ฟังหน่อยดิฟังหน่อย พูดความจริงฟังหน่อยผมไม่เคยทำ
เออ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 
ผมไม่เคยทำพี่ให้ผมทำทำไมผมพี่ไปทำไปจ้างคนที่เคยทำนี่
เออเออ
musical มันยากนะมันต้องมีร้องเพลงผมความรู้เรื่องเพลงผมก็ไม่มี
อืม
ผมเลยบอกเอ๊ะใจเย็นเรื่องจ้างเลยค่อยคุยกัน
อืม
เอาว่าเคยทำก่อนหรือเปล่า
ไม่เคยพี่
ดีมากเอสเหมาะกับพวกเราจริงๆเราเลยรวบรวบรวมทีมงานที่ไม่เคยทำละครเวทีทั้งหมดมาร่วมกันครับ
เออมันเป็นแนวคิดที่เออ
ครับ
แหวกแนวดีเนาะ
ใครใครมีความรู้เราจะไม่เอาเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้เราเสีย self ฮะ
แต่มีน้องมีน้องที่ที่จบอักษรการละครเข้ามาช่วยเรา
ครับ
มาช่วยเป็นเป็น staff
แล้วก็มีข้อแม้ว่าถ้าถ้าพวกพี่ทำอะไรผิดหนูช่วยกระซิบเบาๆอย่าพูดดังเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เสีย self ครับ
และที่ผ่านมาจากที่เห็นเป็นรูปเป็นร่างตอนนี้ซ้อมเรียกว่าใกล้ที่พร้อมแสดงแล้วฮะ ความพอใจหลายๆอย่างเออ
โคตรดีอะฮะ
เออ
นี่ผมชอบตรงนี้แหละ
มันเข้าเป้าไงตรงนี้นะ
โอ้ดีจริงๆฮะผม
มันเข้าเป้าเลยอ่ะ
ดีขึ้นเรื่อยๆครับ
อืม
ดีขึ้นเรื่อย
อย่าเน้นเข้าเป้ามากครับกลับมาที่ประเด็นดีกว่าครับ
คือคือนักแสดงที่รวมกันทั้งหมด เอาจริงๆก็ไม่เคยมีใครเล่นละครเวทีจ๋าอาจจะมีประสบการณ์เรื่องการแสดงมากคนอื่นแต่ก็
เออเออเออ
ๆอืม
ไม่เคยเล่นละครเวที
ใช่จากที่ดูแคสไม่ค่อยมีใครได้เล่น
ไม่เคยนะครับแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาคือมันได้ความสด
อืม
แบบใหม่ใหม่เพราะเขาไม่รู้ถูกต้องคืออะไรครับเขาก็เล่นมาอย่างที่เขาคิดแล้วไอ้ผู้กำกับมันก็ไม่ค่อยรู้ว่าอะไรคือถูกดังนั้นก็เออมันเลยดีไปหมดเลยครับมันมันมีแต่ความใหม่
เอาที่แบบความมันแล้วมันแบบได้ใจเราจริงๆแล้วก็ทำนะฮะทีนี้เนี่ยเวลาเลือกเพลงกับเลือกนักแสดงนี่เลือกกันยังไงทำไมถึง
เออมันเป็นความใหม่
ได้ story มาแล้วถูกไหมครับ
ครับ
จะเอาใครมาลงทำไมถึงเลือก cast นี้
คือวิธีเลือกมันก็มีแค่แบบสองอย่างไหมฮะคือนักแสดงที่ร้องเพลงได้ กับนักร้องที่เล่นได้ผมก็ถามเอสเอสเอาไงดีเอสเอสเอาไงอ่ะ
อืม
ดูจากกากาไหมดูกากาก่อน
เออมูประมาณหนึ่งแล้วกันพี่
ให้เหมาะกับบท
เออก็ดูจาก character ที่มันเข้าเข้ากับบทที่สุด
character มาก่อน พูดถึงนักแสดงนิดนึงบูคุณเป็นตัวแทนนักแสดงของทุกคนเลย
อืม
เออ
ในเรื่องนี้
อ่า
วันนี้เขาไม่มีใครว่างเลย
คือ
เขารู้ว่าบูเขารู้ว่า
ทำไมคุณทำไมคุณว่างเออทำไม
เออ
เขารู้ว่าบูมา
คุณว่าง
เออบูมาเนี่ย
คือสำหรับนักแสดงเนี่ยตอนแรกผมเครียดนะพูดจริง
ยังไง ทำไม
เครียดเพื่อนๆด้วยคือตัวเองอ่ะไม่เป็นห่วงเท่าไหร่หรอก
วันนี้
เอ้ย
เดี๋ยวตัวเองนี่รู้ไหมว่าเฮ้ย
ผมกลับไปคุยกับป้าแม่ที่บ้านบอกเฮ้ยผมอยากเล่นละครเอ้ยเขาให้ผมเล่นละครเวทีป้าแม่ตกใจเลยเฮ้ยนักดนตรีเนี่ยนะจะไปเล่นละครเวทีได้ปกติ
เออ ศาสตร์ที่ยากที่สุดใช่ไหม
มันคือศาสตร์ที่ยากที่สุดในการเล่น เล่นแบบการแสดงอะไรอย่างนี้
ถูกอืม
เราก็เลยคิดว่าเครียดแน่เลยว่ะก็เลยแบบเฮ้ยลองแบบมาเล่นมาเล่นกับพี่พี่พี่ๆเขาดูโหพี่ๆเล่นกันแบบแรกๆยังเบื่อๆอยู่พี่ๆเล่นอะไรกันวะเนี่ย
อืม
อย่างนี้คือถูกต้องหรือเปล่าทุกคนไม่รู้เลยว่าอะไรคือสิ่งที่ถูกต้อง
เออ ที่เล่นไปคือ <laughs> ชอบตรงนี้
ก็เลย เออเล่นเล่นแรกมันเออมันก็แปลกๆนะแปลกๆหลังเฮ้ยแม่งเริ่มดีขึ้นเรื่อยๆว่ะเฮ้ยดีขึ้นเรื่อยๆดีขึ้นเรื่อยๆ
เออ อืม
โหจนถึงทุกวันนี้พูดจริงว่าแบบผมว่าไม่ดูไม่ได้จริงๆบูเล่นทั้งหมดมีสิบรอบครับบูเล่นห้ารอบครับ
บูเล่นกี่รอบรอบเดียวของบูใช่ไหม เออบูเล่น โธ่ บูน่าจะเล่นรอบเดียว จะได้เป็นแบบ cast ที่แบบว่าเป็นประวัติศาสตร์ของบูเลย
พี่ เวลาพี่ลงไปแรนดอมสักรอบจะได้ไม่โดนบูใช่ไหมครับ
ดูแจ๊บ ดูเขาพลังเยอะดีเนอะเป็นไงกับการกำกับบูอ่ะไหนๆบูก็มานั่งเนี่ยเมา
โอ้มากครับมาก
เออบูเป็นคนเป็นคนพลังเยอะเป็นคน alert เป็นคนแบบ
บูนี่ อื ม
คือแล้วก็ จดจำทำตาม ทำแบบเต็มที่ทุกครั้งไม่ไม่ก็คนอื่นด้วยไม่ใช่บู้คนเดียว ทุกคนแบบด้วยความที่เขาไม่รู้ไง
อืม
อืม
เวลาแบบเราพูดอะไรไปอย่างเงี้ย เนี่ยการแสดงละครเวทีมันต้องอย่างนี้นะมันต้องแบบโปรเจกต์เสียงให้เขาจะมองเป็นตาเดียวเลยมองผมอะซึ่งเขาไม่รู้หรอกว่าที่ผมพูดเนี่ยผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน
ก็เอ๊ะถูกหรือเปล่าวะ
บอกจริงเหรอพี่จริงพี่จริงจริงอยู่แล้วทำอย่างนี้เขาเล่นกันอย่างนี้พี่รู้แต่จริงก็ไม่ค่อยมั่นใจ
มันเหมือนได้อะไรใหม่ๆใช่ไหม
อ่าผมคิดว่าอย่างนั้นมันเหมือนการทดลองเล็กๆฮะ
ในความรู้สึก อืมผมอยากถามว่าคนที่ได้ไปชมละครเวที The Musical เรื่องนี้เนี่ยไปดูแล้วได้อะไร
คนดูน่าจะได้ความประทับใจไปในแง่ของความบันเทิงก่อนฮะ
ครับ
คือมันเป็นละครที่ผมว่าสนุก
อืม
บทสนุกและนักแสดงเล่นออกมาได้ดีขณะเดียวกันก็มีเพลงที่คุ้นหู
อืม
แล้วก็มีการนำเสนอออกมาที่ผมว่าแตกต่างชาวบ้านเขาแน่
มีอะไรสนุกสนุกเกิดขึ้นพอจะเล่าให้ฟังได้ไหมฮะพี่เอส
ไอ้โบ๊ท
ไอ้ย่า
บอสเยอะ บอสเยอะบอสเยอะนี่ คือผมทำงานผมเป็นผู้กำกับมาสิบกว่าปี ผมไม่เคยเจอนักแสดง แบบนี้มาก่อน
ยังไง
เขาเป็นเขาเป็นคนที่อินกับบทมาก
คนไหน คนที่เรียนกระจา
เออเออเออ
คือในเรื่องเนี่ยเขาต้องมีท่าทางแบบ
จี๊ดจี๊ดจี๊ด
เป็นเป็นพระเอกตลอดเวลาต้องแบบเท่ตลอดเวลา
เออเออเออ
จี๊ดจี๊ด
แล้วพอเขาเล่นมาสักพักหนึ่ง เขาเป็นตัวละคร
เออเออ
โอ้
ออกมาจากห้องซ้อมเขาเป็นตัวละครอยู่ตลอดเวลาเวลาขับรถขับอย่างนี้
อันนี้ไม่ได้
อิน
เฮ้ย
เมาอันนี้ไม่ได้
ไงอิน
ไม่ได้เมาไม่ได้เมา
เมาไม่ได้เมานะ
เอาบอส เวลาอยู่บ้านบอสเท่ป่ะ โคตรเท่พี่ เอาเวลาเข้าห้องน้ำอึ่งทำไง
เออ
เฮ้ย
คือทุกอย่างมีดีไซน์
อินคือว่าเพราะในเรื่องเขาเป็นอย่างนั้นในเรื่องเขาเป็นอย่างนั้นแล้วเขาก็อินเขาก็แบบ
เออ
เขาก็อินเนาะ
กินข้าวกินข้าวแบบทุกอย่างเท่หมด
เท่เท่หมดเลยอ่ะ
เท่หมด
เล่นที่ไหนเมื่อไหร่ซื้อบัตรยังไงโอ้ไม่พูดเลย
เออ
เล่นที่เอ่อ M Theater ครับ เล่นวันที่เท่าไหร่ครับพี่จอบครับ
สามสิบเอ็ดสิงหาหนึ่งสองกันยาและเจ็ดแปดเก้ากันยาครับ
อ่า
โอเค
วันเสาร์อาทิตย์เพิ่มรอบบ่ายโมง
บ่ายสอง
เออ บ่ายสองอ่ะก็ต้องไปติดตามกันนะครับไปซื้อบัตรกันที่ไหนนะ
บ่ายสอง ไทยทิเก็ตเมเจอร์ครับ
เย้ ซื้อได้เลยใช่ไหม
ตอนนี้เปิดจองแล้วนะครับ ได้ข่าวว่าบัตรขายดีมาก
เยี่ยม
เออ
หมดแล้วหมดเลยนะ
ถูกต้อง
ครับ
ถูกด้วย
อืมเออ
เออบัตรถูกมากบัตรถูกมาก
ถูกมาก
พี่มีเว็บสองเว็บไซต์เลยเข้าไปดูเลยได้ป่ะ
บัตรถูกมาก
เออ
เข้าไปที่ Facebook ของ Fat Radio ก็ได้ครับ
เออใช่แล้วนะฮะสำหรับละครเวทีเรื่องนี้นะฮะรักห้าหกเศร้า Fat the Musical
Fat the Musical วันนี้ขอบคุณทีมงานด้วยนะคร
คัรับผ
บขอบคุณนะครับ
ม
เมาส์มอยกันมาเยอะแล้วตอนนี้เรามาเมาส์มอยกับคุณผู้ชมทางบ้านของเราบ้างดีกว่า
ใช่คุณผู้ชมเมาส์มอยไปทาง Facebook ปากว่ามือถือของเราว่าไงบ้างเฟียส
คุณพรพิบูลพิมพ์กินรีเออ
โอ้โห
เขาบอกว่าชอบรายการนี้เพราะว่าพิธีกรสุดยอดเข้าขากันสุดๆดูแล้วหายเครียดน่ารักขอให้เป็นพิธีกรคู่กันนานๆนะคะ
อ่ะขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่คอมเมนต์กันเข้ามาใน Facebook ของเรานะอย่าลืมเข้าไปใน Facebook ของเรากดไลค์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 เยอะๆนะฮะปากว่ามือถึงนี่แหละนะครับเดี๋ยวขึ้นให้หน้าจอเลยนะฮะ
ใช่แล้ว เออบนหน้าจอนี้เลยครับ
จะได้ลุ้นเสื้อปากว่ามือถึงที่ไม่มีในโลกนี้นะจ๊ะ
อ้าวเธอเอามาจากโลกไหนล่ะ
ลงหน้า ลงหน้า
เม้นเข้ามาเดี๋ยว
ว้าว นี่ไงไม่เป็นไร
ส่งแม่งถึงบ้าน
รายการเราสบายๆสดๆนี่แต่ละครเวทีเรื่องนี้น่าดูมากๆเลยนะ
ว้าว
โอเคหมดเวลาแล้วพวกเราพายุเข้าภาษาแซ่เจอกันใหม่ครั้งหน้าบ่ายสองช่องห้ากับปากว่า
รายการว่ามือถึงสวัสดีครับ
โปรเจกต์มาจากท้องเลยนะเนี่ย
มาจากนี่เลย
บอกมาดีบอกมาดี ไล่มา โอ้โห
นี่โปรเจกต์มาจากหน้าเลยนะเนี่ย
นั่นเท้าจ้ะหน้าอยู่ทางด้านนี้จ้ะ
ไม่เห็น The Musical บ้างนะ
อ๋อมีอะไรมีมีอะไรมีเดี๋ยวมันปิว
อะไรอ่ะ
หนังผีหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมทำเอง
กูชอบตรงนี้แหละ
พุ่มกับ